สวัสดีครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ การประชุม VideoConference นะครับ มักจะต้องเชื่อมต่อหลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง ไมค์ลำโพงนะครับ หรือคอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งจะทำให้มีสายเกะกะมากมายนะครับ แต่ในวันนี้เราจะมาแนะนำนะครับ เป็นเซต conference นะครับ ชุดประชุมแบบไร้สายนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยกล้อง WRT นะครับ รุ่น ดับเบิลยู พี ซี หนึ่งหนึ่งสอง ครับ และยังมีลำโพงบลูทูธนะครับ Jabra ห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม เอส นะครับ และก็จะมี QuattroPod Mini นะครับ ซึ่งจะเป็น Wireless Presence แบบไร้สายนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น QuattroPod ที ศูนย์ สาม ครับ เป็นตัวรับสัญญาณภาพแบบไร้สายนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ชุดนี้นะครับ เราสามารถนำมาใช้ประชุมทั้งภายในและภายนอกของบริษัทได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการประกอบชุดประชุมชุดนี้กันนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราทำการเชื่อมต่อกล้องก่อนนะครับ โดยใช้สาย ยู เอส บี นะครับ ต่อเข้ากับตัว QuattroPod อาร์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวรับสัญญาณภาพและเสียงแบบไร้สายนะครับ และเราต้องทำการต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ จากตัว อาร์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เข้ากับจอทีวี หรือจอโปรเจคเตอร์นะครับ เพื่อทำให้สัญญาณภาพส่งเข้าไปที่จอครับ ถัดมานะครับ ให้เรานำตัว QuattroPod ที ศูนย์ สาม นะครับ มาต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะครับ เพื่อดึงภาพนะครับ เข้ามาที่คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กที่เราจะใช้ในการประชุมได้เลยครับ และถัดมานะครับ ให้เรานำลำโพงบลูทูธนะครับ Jabra ห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม เอส นะครับ มาต่อบลูทูธนะครับ เข้ากับโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยครับ และหลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการเลือกสัญญาณภาพและเสียงนะครับ จากในโปรแกรม Conference ที่เราใช้นะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถใช้ชุดประชุม Conference แบบไร้สายได้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาดูภาพการเชื่อมต่ออุปกรณ์การประชุมแบบมีสายและแบบไร้สายกันนะครับ การเชื่อมต่ออุปกรณ์การประชุมแบบมีสายครับ เราจะต้องนำสาย ยู เอส บี นะครับ ต่อเข้ากับกล้องนะครับ ไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ และเรายังจะต้องใช้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ต่อจาก คอมพิวเตอร์เนี่ยครับ ขึ้นไปที่จอหรือจอโปรเจคเตอร์ของเรานะครับ เพื่อให้เกิดภาพ และนอกจากนั้นเรายังจะต้องเชื่อมต่อไมค์และลำโพงนะครับ เข้ากับคอมพิวเตอร์เพื่อให้เกิดเสียงจากภายนอกนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เห็นว่าในห้องประชุมของเราเนี่ยครับ มีสายเกะกะมากมายนะครับ มันจะทำให้ห้องประชุมของเราไม่สวย และอาจจะทำให้สายพันกันได้ในภายหลังครับ แต่ถ้าเรามาใช้อุปกรณ์การประชุมแบบไร้สายนะครับ มันจะทำให้ห้องประชุมของเราเนี่ยครับ เกิดความสวยงาม จะไม่มีสายเกะกะบนโต๊ะนะครับผม นอกจากจะประชุม conference แบบไร้สายแล้วนะครับ ภายในชุดของเรานั้นยังประกอบไปด้วย QuattroPod Mini นะครับ ซึ่งเป็น Wireless Presence สามารถแชร์ภาพหน้าจอของผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ ที่ใช้สำหรับประชุมภายในบริษัทได้อีกด้วยนะครับ และยังสามารถแชร์ได้ถึง สี่ หน้าจอนะครับผม สำหรับโซลูชันพร้อมประชุมแบบไร้สายทั้งเซตนี้นะครับ ตอนนี้ทางเรามีโปรโมชั่นพิเศษ ทั้งหมดนี้จากราคาปกติ เจ็ดหมื่ หมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ในเซตนี้จะประกอบไปด้วย กล้อง ดับเบิลยู อาร์ ที รุ่น ดับเบิลยู พี ซี หนึ่งหนึ่งสอง ลำโพง บลูทูธ Jabra ห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม เอส QuattroPod Mini และ QuattroPod ที ศูนย์สาม เรียกได้ว่าราคาสุดคุ้ม และได้อุปกรณ์ครบเซตไปเลยนะครับ โปรโมชั่นนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่านั้นนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ